ไป รับเลยไม่ต้องถอยกันเลย
โอ้ข้าโลกบ่
ติด
มันบักกระตุ้นเน็กแห้งผมบ่นี่
มีแล้วมีเด็ก
เออ อ่า
เฮ้ย
เบาๆอ้าวอ้าวอ้าว
ร้อนใช่ป่ะ ยกขึ้นได้ป่ะเดี๋ยว
จะได้แล้วครับจะได้แล้ว
บ่โลกมันนะโลกมันจะเบาแล้วมันเลยงี้
จับหลอกไหมนะ
เอา จับโลกกลางมาเลย
กระตุก กระตุกคลายคลาย คลายอีกคลายอีกคลายไกลเลยเออเอาโอ้ย ถอยมาเบียร์ เดี๋ยวนะ บอกมันเป็นตะเก้ามันก็คือเก้าไปแท้นี่ก็ได้
แล้วก็ใกล้แล้วครับใกล้แล้วมาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ดูฝั่งนี้ครับดูฝั่งนี้ มีรถ3คัน
มันยกข้างหมูขึ้นเลยค่ะ
ยกไปจังห่างมันขึ้นหัวคือลง
มาแล้ว ลองแบบ ให้น้ำหนักมันเบาเราแม่นบ่ข้างหมูกะหะดินมาอยู่เดี๋ยวนี้
เออหะอยู่นะ
มันจุได้อ้ายเอ้ย
สโลลองเบิ่งไหมเอาขึ้นลองเอาขึ้นลองเบิ่งอะนะ
มันจุได้หั่นนะเกี่ยวเข้าเฮ้ย
เอาขึ้นแล้วก็ข้ามันให้ล้อแล้วมันก็เอาลงอะนะ
ตัวฮ้อนนี่แล้ว จะคลิปเลยมื้อนี้เนาะ
จีบดอกแล้วก็
ลองเบิ่งอะนะ
ดอกลูกคนหนึ่งคน
มีเงินจะเยอะ
หืม
ลูก
เล็กน้อยเบิ่งแซ่เสีย
โอ้ย
ก็บรรยายไหมจนจากแรงหนึ่งจากแรงใส่รอบจากตันก็
เออ นั่นเราจะมีหัวจักว่าสักแรงอยู่
ใส่แรงงานจาก
อืม
คนก็ ท่าอยู่จากท่าอยู่ว่าหยังเขาเบิ่งจักท่าหยัง
โอ้ เด้แรงมันเขียนอยู่ข้างหั่นเด้
อืม คือเรือแรงมันโอ้
70 แรงมีเต็มก็
ข้างคางนั่นน่ะ
60แรง
68แรงก็ดึงเลยจากแรง
อืม
มาหาลายโชว์จนมืดมือน่ะว่ามาถ่ายรูปเธอเพิ่นก็
ฮอต ฮอตไม่ได้ไลฟ์สด
รถ บ่เพิ่งๆมันก็
ก็เอาหมูจุดแตก
เตะอันนั้น
โอ้มีรถกันอยู่
โคตรบอก มันบอก
2คันนะครับรถเกี่ยวข้าวนะครับ
เอ้ยยกข้างมือมันมีหืนอยู่บ่ข้างมือมันนะ
ครับแล้วก็คา1 คัน
ลองเบิ่ง บ่ยกขึ้นลงลองเบิ่ง
ชุดแล้วบ่ ยกขึ้นมึงดู มือแตกกับบ่เป็น
มือเตะแล้ว
มีถุงมือเลยเนาะถุงมือดึงรอบ
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆก่อน แล้วก็ใกล้แล้วครับใกล้จะขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็มาดูใกล้ๆก่อนนะครับมาดูใกล้ๆ ครับวันนี้ก็โอ้ทุลักทุเลทั้งคนทั้งรถนะครับ ดูนะครับวันนี้ก็ใกล้จะขึ้นแล้วนะครับ โอ้ไปได้ไกลแล้วนะครับ ครับนี่ก็รถเกี่ยวข้าวคันนี้ก็68 ซีซีนะครับ หรือว่า68แรงเนาะนี่ก็เห็นอยู่ ข้างฝาเลยครับก็68นี่แหละครับ ครับนี่ก็อ้าวขึ้นที่เล็กๆละน้อยแล้วนะครับอะไรใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับ ครับนี่ก็สายลอก ดึงนะครับ ดึง ลอกดึงก็5แรงนะครับ ลอกดึง5แรงนะครับ ดึงรถไป รถตัวนี้มัน ไม่รู้ว่ากี่ตันเนาะลุงหว่างก็ ไม่รู้ว่ามันกี่ตันนะครับ ก็กะเอาก็ประมาณสัก3 ตันนะครับ ก็กะเอา นี่นะครับ ก็ขึ้นแล้วขึ้นแล้วนะครับ อันนี้ก็ได้ความหวังกันแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ใช้แรงคนด้วยนะครับโน่นนะครับ แรงคน อันนี้ก็ได้แล้วครับได้แล้ว ครับนี่ง่ายขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วเห็นล้อแล้วครับ เห็นล้อรถแล้ว แต่ว่าดินเต็มอยู่ในพื้นท้องนะครับ
แต่ว่าที่รถไทยแล้วก็ดึงไฟล่างเบิ้งมันสิหึ่นสิหึ่นอยู่ไหน เบาบอลอยู่ไหน เบาอยู่เบาอยู่
ครับแล้วก็ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าดินนะครับนู่นเต็มล้ออยู่นะครับดิน
เลือกสโลดึง
เต็มพื้นท้องอยู่นะครับนู่นนะครับ ครับแล้วก็รถคันนี้ก็68แรงนะครับ68แรงคันโน้นนะครับ60แรงนะครับคันโน้นครับนี่ก็คันใหญ่กว่าคันโน้นนะครับ คันโน้นนะครับ60แรงนะครับ แต่ว่าคันนี้68แรงนะครับ ครับนี่ก็สายรถไถ90แรงนะครับโอ้ยไม่ใช่ <laughs> สายรถไถ50แรงนะครับ50แรงดึงอยู่นะครับ อันนี้ก็ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว ครับแล้วก็ขึ้นแล้วนะครับ โอ้ เป็นเอาว่าเป็นผลสำเร็จครับ
โอ้
<laughs>
หาเจ้าจีน้อยรถลายก็มา
ดูนะครับ หลุมลึกแค่ไหนครับเนี่ย นี่ครับ หลุมลึกมากเลยนะครับ รถติด เรียบร้อยครับ นี่เรียบร้อยขึ้นแล้ว มีทั้งรถทั้งคนนะครับ ดึง นี่ครับ ดูหลุมครับ ดูหลุม ลึกมากครับ
ขึ้นได้แต่ไม่มีนะมา
จังยอมปะชั่วไว้เสียก่อน
ครับนี่ก็ขึ้นได้เรียบร้อยครับ นี่ก็สายแรงรถแรงคนเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็ลองขับดูนะครับ ดูหลุมนะครับดูหลุมนะครับจะเอามาที่เดิมนะครับ จะไปไหนเนาะ นี่ครับ ได้แล้วครับ ต่อไปก็เคลื่อนที่ดูนะครับ ได้ครับ นี่นะครับได้แล้ว ตอนนี้ก็ไปรอดแล้วนะครับได้แล้วจะขึ้นดูขึ้น ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม ได้ไหม อ๋อได้ครับได้ ไปต่อเลยนะครับทีนี้ไปต่อเลย ครับนี่ก็หลุมลึกมากครับอันนี้ก็สายทั้งคนทั้งรถนะครับดึงนะครับนี่นะครับ ลึกมากเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็ไปเกี่ยวข้าวต่อนะครับ เกี่ยวข้าวขนมวังต่อเลย มีสองคันนู่นครับ ครับแล้วก็ ขึ้นได้แล้วนะครับขึ้นได้แล้ว ไปเลยนะครับ มีอยู่สองคัน เราก็ตามหลังกันไปนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะพา เขาไปเกี่ยวนะครับ เขาไปเกี่ยวข้าว ครับแล้วก็ขึ้นได้เรียบร้อยครับไปต่อครับไปต่อ ขึ้นได้ก็ไปต่อครับ ครับแล้วก็ขึ้นได้ก็ไปต่อ นาลุงหว่างเลยนะครับ นาลุงหว่างเลย วิ่ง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  ขึ้นได้แล้วก็ไปต่อนะครับ ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ